สวัสดีค่ะทุกคนศัพท์ดีก่อนนอนจากหนังสือพัฒนาตัวเอง EP ที่ 2 วันนี้ยังคงอยู่กับหนังสือ How to Become a Straight A Student เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการจดโน้ตเหมือนเดิมด้วย โดยที่ประโยคที่จะนำมาจดกันในวันนี้นะคะ มาจากประโยคที่ว่า In other words, your goal is to fit all the facts and observations spew out during class into this nice simple structure ก็คือก่อนหน้าที่จะมีประโยคนี้แล้วก็คำศัพท์ spew ที่นำมาจดกันน่ะ คุณผู้เขียนเขาก็แนะนำไว้ว่าในการเรียนรายวิชาที่เป็น non technical อ่ะเขาแนะนำให้จดแล้วก็เรียนอ่ะโดยโครงสร้าง QEC ซึ่ง Q อ่ะก็คือ question E ก็คือ evidence แล้วก็ C ก็คือ conclusion มันเริ่มต้นจากการตั้งคำถามเนอะไปหาหลักฐานสนับสนุนแล้วก็สรุปในที่สุด แล้วเขาก็บอกว่ารายวิชาที่เป็นกลุ่ม non technical มีอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูคำว่า spew กันต่อ คำว่า spew เนี่ยตอนแรกนะ ถ้าไปดูแบบความหมายภาษาไทยอ่ะ มันจะแปลมาว่าคายออกตอนแรกอ่ะ หญิงก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่าเรากินแบบพวกไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็คายก้างออกมา เจ้าประโยคนี้มันก็น่าจะใช้คำว่า spew ได้ แต่ว่าพอไปดูความหมายจากศัพท์ของ Cambridge อ่ะ ก็เริ่มจะไม่แน่ใจแล้วก็คิดว่า เอ๊ะ มันไม่น่าจะใช้แล้วแหละ เพราะว่า Cambridge ได้อธิบายเอาไว้ว่า If something spews liquid or gas, or liquid or gas spews from something, it flows out in large amount ก็คือแบบมัน large เลยอะแบบมันเป็นปริมาณที่ใหญ่มากอะฉะนั้นถ้าเราแค่เอาก้างออกจากปากอะมันก็ไม่น่าจะเหมาะที่จะใช้คำว่า spew ใช่ไหม แล้วเขาก็ยกตัวอย่างประโยคมา 3 รูปแบบดังต่อไปนี้ ซึ่งแต่ละอย่างมันดูแบบยิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลยอะเริ่มจาก The volcano spewed a giant cloud of ash, dust and gases into the air แล้วแบบมันมีคำว่า giant ซึ่งแบบนุ้ยปริมาณเยอะมากมายมากๆเลยอะประโยคที่ 2 ก็มีคำบ่งชี้คำหนึ่งเนอะก็คือ The rain spew out millions of gallons of raw sewage into the river คำว่า million ก็คือแบบโหเห็นภาพเลยว่าน้ำแบบเยอะมากมายแค่ไหน และอันที่ 3 ก็เห็นภาพเหมือนกัน Paper came spewing from the computer printer คือแบบกระดาษมันพุ่งจากปรินเตอร์แบบโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยอะพออ่านประโยคนี้ก็คิดถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกเนอะที่แบบจดหมายอะมันแบบพุ่งออกมาจากกล่องรับจดหมายแล้วแบบเต็มบ้านไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออฉะนั้นคำว่า spew เหมือนใช้กับอะไรที่แบบมันมีปริมาณเยอะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือความหมายอ้อแล้วก็เรื่องของการจดแบบ QEC ใช่ไหม คุณคนเขียนเขาบอกไว้ว่าใช้กับพวกวิชาที่เป็น non technical ซึ่งหมายความถึงวิชาอะไรก็ตามอะที่ไม่ใช่คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ แล้วก็พวกวิศวกรรมศาสตร์ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนอะหญิงอะรู้สึกว่าโครงสร้างเนี้ยมันก็ใช้กับพวกวิทยาศาสตร์ได้เหมือนกัน เพราะว่าหญิงเองก็ใช้อยู่ที่แบบเริ่มต้นอะจากการตั้งคำถามก่อนใช่ไหมเพื่อให้ตัวเราเองอะได้เปิดรับเสาสัญญาณแล้วก็ขณะที่เรานั่งเรียนอะมันก็มีความอยากรู้อยากเห็นอยากที่จะแบบค้นหาคำตอบอะว่าแบบอาจารย์จะคายความรู้คายคำตอบอะไรที่แบบตอบสนองต่อคำถามที่เราอยากรู้มาให้อะแล้วก็วิธีการเนี้ยมันก็เป็นวิธีที่ณปัจจุบันน่ะมี how to แบบแล้วก็หลักฐานหรือว่าการวิจัยทางด้านประสาทวิทยาแนะนำเลยใช่ไหมว่าให้เราเริ่มต้นเรียนด้วยการตั้งคำถาม แต่ว่าหญิงเองอะรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะ To Become a Straight A Student เนี่ยเขาอะได้พิมพ์มาตั้งแต่ปี 2007 แล้ว คือแบบโห 17 ปีแล้วอะซึ่งในตอนนั้นอาจจะไม่มีหลักฐานรองรับก็ได้เนอะยังไงทุกคนก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะ จดและเรียนโดยใช้โครงสร้าง QEC นั่นก็คือ question evidence แล้วก็ conclusion สำหรับวันนี้ขอบคุณและหลับฝันดี Good night ค่ะ